HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารี สุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะ ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ หลากหลายเรื่องราวข่าวสารสุขภาพ เรามีมาฝากกันค่ะ ดำเนินรายการดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารี สุขดีค่ะ
ก็ต้อนรับเดือนพฤษภาคมพี่แมวเดือนที่5
จะบอกว่า เดือนนี้ จะบอกว่าครึ่งปีนี้สิคะไวมากเพราะว่าพี่ไปแต่ละคือได้คุยกับเพื่อนๆบ้างอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าปีนี้ไวมากไวมากไม่ธรรมดาร้อนมากด้วยนะคะ
ค่ะ ร้อนมาก
ก็ที่ผ่านมาเมื่อสักประมาณเดือนเมษาเนาะช่วงกลาง
เราคิดว่าร้อนที่สุดนะ แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่
ก็เห็นกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าฤดูฝนของปีนี้เนี่ยจะไปประมาณเดือนตุลาคมนะคะอาจจะทอดระยะเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับความร้อนที่ในแต่ละวันนี้จะไม่ต่ำกว่า40องศามีแต่จะเพิ่มมากขึ้นที่เขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ลำปางร้อนมากพี่กำลังจะบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ละทุกจังหวัดร้อนมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะที่บางทีเนี่ยเขาอาจจะยอมรับเกี่ยวถ้าเกิดว่าเปิดแอร์เปิดพัดลมไว้นานๆเนี่ยก็อาจจะยังกลัวค่าไฟจะขึ้นเพราะว่าตอนนี้ทุกคนจะหนาวเมื่อบิลค่าไฟมาตามที่เราได้ยินกันอยู่นะคะก็เลยจะกลายเป็นว่าเขาก็จะ
ค่ะ
ไม่ค่อยที่จะเปิดแอร์หรือเปิดพัดลมสักเท่าไหร่ซึ่งภาวะความที่จะเกิดสโตรกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยไม่ใช่แต่ว่าพวกผู้สูงอายุนะเราท่านๆนี่แหละน้องทีก็ต้องระมัดระวังด้วยต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะที่สำคัญเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราบางทีเนี่ยเราสูญเสียน้ำมากกว่าปกตินั่นก็คือพวกเหงื่ออะไรแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ ก็
ร้อนจริงๆปีนี้
นอกจากอากาศร้อนแล้ว พฤษภาคมเราก็มีวีคเอนด์แบบจุกๆเลยนะพี่แมว มีหลายช่วง
จะบอกว่า บางคนนี่กาปฏิทินกันแดงเถือกทั้งเดือนเลยค่ะคุณผู้ฟัง
คือหมดตัวไปกับเมษาละ ก็ต้องมา
พฤษภามาอีก แต่ว่าคุณผู้ฟังไม่ต้องกลัวค่ะมิถุนาก็ทำงานกันยาวๆไปค่ะแต่พฤษภาก็
ค่ะ
อย่างเช่นที่ผ่านมาก็คือวันแรงงานนะคะแล้วก็จะเป็นชดเชยของวันฉัตรมงคล
ค่ะ วันพืชมงคล
พืชมงคลต่อไปก็วันวิสาขบูชา
แล้วก็ วิสาขบูชานะคะ
ค่ะ
คือบางทีเราก็จะดูแต่วันสากล แต่จริงๆแล้ววันสำคัญทาง
พระพุทธศาสนา
พุทธศาสนานะคะ
ค่ะ
ก็ หยุดก็ได้หยุดค่ะ เวลามาทำงานก็ต้องชดใช้กรรมนะคะ บางทีก็ หยุดไปเยอะแล้ว ก็ต้องทำใจค่ะ อย่างที่พี่แมวบอกเลยช่วงนี้อากาศ
ร้อนมาก
ร้อน มากบางวัน 40 กว่าองศานะคะ ภาคกลางก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝนนี่ก็เขาบอกว่าปลายพฤษภาอาจจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการ จะตกหรือเปล่า
คืออย่างเป็นทางการตามพยากรณ์นะแต่ว่าเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้วก็
ไม่แน่ใจ ค่ะ
ตามภาคต่างๆบางจังหวัดอะนะคะบางทีก็ยังเกิดไฟป่าอยู่นะแล้วก็
เผาก็ยังเผาอยู่เยอะพี่แมว
ยังเผากันอยู่ใช่ๆโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนนี้นี่ไม่ใช่ภาคเหนืออย่างเดียวแล้วนะคะเริ่มมาทางภาคอีสานก็เริ่มมีบ้างแล้วเมื่อสักประมาณกลางๆเดือนหลังจากสงกรานต์น้องพี่ได้ยินข่าวแถวๆหินสามวาฬนะคะก็มีไฟป่าเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องฟืนไฟเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะคะใครเปิดอะไรทิ้งไว้นะคะแล้วบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดทิ้งไว้แต่ด้วยอุณหภูมิที่สูงมากขึ้นอะไรที่จะสุ่มเสี่ยงอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
อะเอาง่ายๆเลยบางทีเนี่ยเราอาจจะลืมอะไรบางอย่างที่อยู่ในรถที่เราจอดรถตากแดดไว้ นานๆ
Power bank อย่างนี้ไปเลยพี่แมว
อืมใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงจากรถหรือว่า
ค่ะ
เอ๊ะไม่แน่ใจแม้กระทั่งบางคนเขาบอกว่าน้ำบางทีไว้ในรถก็ไม่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะต้อง
ไม่เป็นขวดพลาสติกไง
ระมัดระวังใช่ค่ะนะคะก็ต้องดูแลกันทั้งหมดแหละค่ะช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ
เปิดมาแบบอากาศร้อนแบบนี้ heat stroke เราก็พูดไปละแล้วก็อีกหนึ่งโรคสำหรับในเรื่องของข่าวสารนะคะช่วงแรกก็ต้องอาหารเป็นพิษล่ะพี่แมว
ค่ะ อืมค่ะ
ซื้อเช้ากลางวันเสียนะคะถ้าไม่ได้ใส่ในตู้เย็นน่ะ
ไม่ทันถึงกลางวันก็เสียค่ะ
ขนมก็เหมือนกันค่ะก่อนหน้านี้จะเล่าให้ฟังว่าซื้อขนุนมาพี่แมว
อืม
ลืมเอาไว้ข้างนอกไม่ได้ใส่ตู้เย็นซื้อมาตอนเช้าจะกินตอนบ่ายเสียแล้วนะคะ
ค่ะ ขนุนน่ะปกติอะเขาก็จะเสียง่ายอยู่แล้วเพราะเขาจะเป็น ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นใช่แล้วยิ่งมีเป็นไอของความร้อนมันก็จะทำให้เสียได้ง่ายคือแล้วกลิ่นเขาก็จะแบบอืม
เมือกอ่ะ อ๋อ ค่ะ ตลบอบอวนอยู่
ค่ะ
คือบางคนเขาก็เสียดายไงพอเสียดายเนี่ยหน้าร้อนโรคที่มาเป็นประจำก็คืออาหารเป็นพิษนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยจะมาให้เตือนอาหารเป็นพิษย้ำกันอีกทีค่ะว่าอาการเป็นแบบไหนบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราท้องเสียธรรมดาหรือเปล่านะคะ คือหน้าร้อนแบบนี้อยากให้ระวังอาหารเป็นพิษนะคะ อาการเรามาเช็คกันดูค่ะว่าที่ควรพบแพทย์ด่วนเกี่ยวกับอาหารเป็นพิษเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะเป็นมากเป็นน้อยทุกวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะคะยิ่งตอนนี้ของเรานี่คือประเทศไทยนี่คือร้อนมากเพราะฉะนั้นเชื้อโรคก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะผู้ป่วยส่วนใหญ่มักมีอาการถ้าท้องเสียแล้วอาหารเป็นพิษก็คืออาเจียนแล้วก็เวียนศีรษะร่วมด้วยนะคะจริงๆแล้วอาหารเป็นพิษเนี่ยเกิดจากการทานอาหารที่มี อาหารหรือว่าน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคค่ะก็พวกเชื้อแบคทีเรียไวรัสนะคะหรือว่าไข่ตัวอ่อนของหนอนพยาธิที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหาร ก็อาหารค้างคืนอย่างเงี้ยค่ะเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุกหรือไม่ก็น้ำไม่สะอาดนะคะเมื่อร่างกายได้รับเชื้อเหล่านี้เข้าไปเนี่ยก็จะพยายามขับเชื้อโรคออกมาเนี่ยแหละค่ะก็ทำให้เกิดอาการต่างๆด้วยความที่พยายามขับนะคะความรุนแรงของอาการก็เลยแตกต่างกันไปค่ะขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อโรคและก็ปริมาณเชื้อโรคที่ได้รับค่ะ รวมถึงสุขภาพของตัวผู้ป่วยเองด้วยนะคะอาหารเป็นพิษเนี่ยมันไม่ได้แค่ท้องเสียอย่างเดียวนะคะพี่แมว
ค่ะ
บางคนอย่างที่ดิฉันบอกว่าอาเจียนปวดท้องเวียนศีรษะ แล้วก็กระหายน้ำปวดหัวมีไข้มาหมดเลย
อืม ค่ะ
อาการมักเกิดขึ้น ทันทีนะคะหลังจากทานอาหารหรือภายใน 4-30 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะพี่แมวเวลาเราไปหาหมอทานอะไรไปเขาก็จะซักนะทานไปกี่ชั่วโมงละ
ค่ะ
อะไรก่อนหน้านั้นไหมนะคะเพราะว่าอาการเนี่ยมันจะเกิดภายใน 4-30 ชั่วโมงหลังจากทานอาหารมื้อนั้นๆนะคะโดยทั่วไปอาหารเป็นพิษเนี่ยไม่ใช่ภาวะที่มันรุนแรงนะคะแล้วก็หายเองได้ภายใน 1-2 วันค่ะโดยเราสามารถดูแลรักษาเบื้องต้นได้โดยดื่มน้ำเกลือแร่ ORS พี่แมว
ค่ะ
เพื่อป้องกันการขาดน้ำแล้วก็เกลือแร่ก็คือบางคนเขาก็ดื่มน้ำสะอาดมากๆธรรมดาค่ะจิบน้ำแล้วก็พักผ่อนไม่ทำอะไรที่มันหนักๆแล้วก็รสจัดอาหารนี่ต้อง
อืม
งด นมผลไม้งดไปก่อนค่ะที่สำคัญอาหารต้องปรุงสุกแล้วก็สะอาดย่อยง่ายนะคะ คืออย่างที่ดิฉันบอกว่าอาการเนี่ย มันจะเป็นหลังจาก 4-30 ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าภายใน 48 ชั่วโมงไม่ดีขึ้น
ค่ะ
อาการยังรุนแรงเท่าเดิมต้องไปพบแพทย์พี่แมว
อืม
เพราะว่ามีคนเสียชีวิตมาแล้วเนาะขาดน้ำช็อก
ช็อกใช่พี่กำลังจะบอกว่าบางทีเนี่ยการที่เขาท้องเสียบางทีมัน
ค่ะ
เกลือแร่ที่อยู่ในร่างกายค่ะมันถูกขับออกมาหมดบางทีมันก็ทำให้เกิดภาวะช็อกได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างนะคะก็ขอต่อเนื่องจากน้องทีแล้วกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของช่วงหน้าร้อนแบบนี้ละค่ะทีนี้อย่างน้องทีเนี่ยก็คือจะเป็นวัยอย่างเราวัยทำงานหรือว่าวัยผู้ใหญ่แล้วแต่ทีนี้ค่ะเราก็อย่าลืมนะคะว่าจะมีบุตรหลานนะคะที่ช่วงหน้าร้อนนี่แหละเขาก็อาจจะประสบภาวะกับอาการที่น้องทีบอกคืออาจจะอาหารเป็นพิษนะคะหรือว่าท้องร่วงแต่นอกจากนั้นแล้วค่ะก็ยังมีอีก
ค่ะ
อาการนะคะที่จะทำให้น้องๆหนูๆเนี่ยประสบภัยได้นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังหรือว่าเป็นลมแดดนะคะคุณผู้ฟังก็คือทางกรมการแพทย์นี่แหละค่ะเขาก็ออกมาเตือนนะคะรวมถึงแนะนำผู้ปกครองด้วยค่ะว่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะก็จะต้องดูแลบุตรหลานในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ด้วยนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเป็น heat stroke ได้นะคะรวมถึงในเรื่องของอาหารการกินก็เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นอกจากจะเป็น heat stroke แล้วนะคะแล้วก็รวมถึงอาหารการกินแล้วเนี่ยในเรื่องของภูมิแพ้ซึ่งถือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังในเด็กเนี่ยก็เป็นโรคผิวหนังที่พบบ่อยในหน้าร้อนส่วนอาการของโรคนะคะก็คือผิวหนังของน้องเนี่ยเขาจะแห้งคันแล้วก็ไวต่อสารภายนอกที่มาสัมผัสนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยมีลักษณะเป็นผื่นคันนะคะคล้ายๆกับการเป็นลมพิษนะคะก็ต้องสังเกตอาการของน้องด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดน้องมีอาการแบบนี้นะคะให้เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยสวมใส่เสื้อผ้าที่อ่อนนุ่มสบายแล้วก็เวลาซักเสื้อผ้านะคะให้ใช้สบู่อ่อนๆรวมถึงต้องใช้ครีมบำรุงผิวที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อาการฮีทสโตรกของเด็กนะคะก็ บางทีเนี่ยก็จะอย่างที่น้องทีบอกนะคะ ก็คือจะมีอาการปวดศีรษะหน้ามืดเพ้อ บางทีก็จะมีอาการรุนแรงก็คือหายใจเร็ว หัวใจเต้นผิดปกตินะคะ หรือว่าบางทีอย่างที่บอกก็คืออาจจะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดู ช่วง คือแบบเนี้ยตอนเนี้ยก็คือถ้าบ้านไหนมีเครื่องปรับอากาศก็อาจจะบรรเทาเบาบางไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีเนี่ย
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้ามี น้องๆหนูๆนะคะ ที่อายุ
ผู้สูงอายุด้วยนะ
ใช่ค่ะ อาการเดียวกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดน้องๆที่เขา มีภูมิแพ้อยู่แล้วหรือว่าลักษณะของผิวเนี่ยเขาบางคนเป็นคนแพ้เหงื่อด้วยนะน้องที
ค่ะ
พอเหงื่อออกมาเนี่ยจะมีตุ่มผื่นคันขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล บางทีในเรื่องของการซักผ้านะคะ ในเรื่องของน้ำยาปรับผ้านุ่ม สบู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีความไวต่อผิวหนังแล้วก็เหงื่อได้ เพราะฉะนั้นช่วงปิดเทอมแบบนี้ นอกจากผู้ใหญ่ที่ต้องดูแลสุขภาพแล้วน้องๆหนูๆช่วงปิดเทอมก็ต้องให้ความสำคัญด้วยค่ะ
คือหลายโรคเนาะก็คืออาจจะต้องยอมอะค่ะถ้ามีเด็กกับคนแก่ค่าไฟอาจจะขึ้นนิดนึงพี่เมย์แต่บางทีอาจจะต้องเปิดแอร์ด้วยฝุ่นด้วยอากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการกันค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับช่วงที่2ของรายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะช่วงนี้เป็นช่วงของ Health Trip ค่ะทริปสุขภาพดีๆมีมาฝากคุณผู้ฟังนะคะก็ดิฉันมีในเรื่องของโปรตีนพี่แมว
ค่ะ
คือเราก็จะบอกว่าไม่อยากให้กินแป้งเนาะอยากให้กินโปรตีน
อืม
กินโปรตีนมันก็จะอิ่มอิ่มทนอิ่มนาน
ค่ะ
ทานน้อยลงแต่จริงๆแล้วทริปของดิฉันจะมาบอกว่า โปรตีนเนี่ยจริงๆมันมีดีกว่าที่คิดนะคะแล้วมันก็มี3ประโยชน์หลักๆซึ่งใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ คือโปรตีนเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนในทุกวันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็มันสำคัญเพราะว่า มันเป็นพลังงานที่สำคัญในการใช้ชีวิตนะคะแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่เข้าใจค่ะว่าโปรตีนสำคัญยังไงนะคะในเรื่องนี้ก็เลยอยากจะมาบอกคุณผู้ฟังนะคะให้รู้จักประโยชน์ของโปรตีนที่มีต่อสุขภาพและสมรรถภาพทางร่างกายนะคะคือเราจะได้กินโปรตีนให้ถูกต้องเหมาะสมนี่แหละ โปรตีนคืออะไรตอนเด็กๆเป็นไงห้าหมู่พี่แมวคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน
ต้องครบ
เกลือแร่แต่จริงๆเนี่ยโปรตีนเนี่ยประกอบไปด้วยกรดอะมิโนซึ่งมีส่วนประกอบหลักของกล้ามเนื้อ
ค่ะ
กระดูกผิวหนังเนื้อเยื่อแล้วก็อวัยวะต่างๆค่ะคือถ้าเราบริโภคโปรตีนเข้าไปเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ย จะไปย่อยโปรตีนให้แตกตัวออกเป็นกรดอะมิโนในแต่ละตัวค่ะแล้วค่อยนำไปใช้เพื่อสร้างโปรตีนใหม่ทั่วร่างกายค่ะเพราะฉะนั้นการบริโภคโปรตีนให้เพียงพอต่อวัน ก็เป็นเรื่องที่ต้องสำคัญจริงๆนะคะร่างกายก็จะเกิดกระบวนการสลายกล้ามเนื้อเพื่อให้ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการใช้งาน เห็นไหมคะว่าโปรตีนสำคัญยังไง โปรตีนเนี่ย3ประโยชน์ที่ต้องรู้เลยประโยชน์ข้อแรกดิฉันจะบอกเลยว่าโปรตีนช่วยอิ่มนานเห็นไหมเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า
อืม
มันอิ่มนานอิ่มทนน่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะหิวตลอด คือ <laughs> พี่แมวเคยหิวตลอดไหม
ยังนะ
<laughs> อาจจะเป็นเพราะว่ากินโปรตีนเยอะ
ยังไม่ ยังไม่ถึงโหมดนั้น
กินโปรตีนเยอะตอนเช้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเรากินโปรตีนเยอะเนี่ยมันจะทำให้อิ่มนานค่ะไออาการหิวตลอดเวลาเนี่ยก็จะลดลงอะนะคะคือถ้าหิวลดลงสำหรับคนที่พยายามลดน้ำหนักแล้วก็นักกีฬาเนี่ยที่ต้องเผาผลาญแคลอรี่จำนวนมากเนี่ยคนกลุ่มนี้โปรตีนก็เลยมีประโยชน์เป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากจะช่วยให้รู้สึกอิ่มนานถ้าเทียบกับกินคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันค่ะ ถ้ากำลังจะ พยายามงดกินขนมปังขบเคี้ยวไม่ดีกับสุขภาพก็อยากจะให้มาทานอะไรที่มันเป็นโปรตีนสูงแทนกับพวกถั่วเนาะ
อืมได้อยู่นะ
พวกตระกูลถั่วค่ะโปรตีนสูง
ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้ประโยชน์ข้อแรกประโยชน์ข้อที่2โปรตีนช่วยเพิ่มการเผาผลาญค่ะ โปรตีนเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มการเผาผลาญหรือว่ากระบวนการที่ทำให้ร่างกายเปลี่ยนอาหารและเครื่องดื่ม ที่กินให้เป็นพลังงาน ซึ่งโปรตีนสามารถช่วยให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่อยากปรับเปลี่ยนองค์ประกอบหมายถึงปรับเปลี่ยนน้ำหนักตัวไขมันมวลกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกนะคะทำให้เรากินโปรตีนเนี่ยมากพอทั้งวันแล้วก็ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อได้นะคะการมีมวลกล้ามเนื้อที่เพียงพอเนี่ย ก็จะนำไปสู่การรักษาระดับการเผาผลาญที่มีประสิทธิภาพนะคะ นอกจากช่วยอิ่มนานข้อที่2ช่วยเผาผลาญด้วยคุณผู้ฟัง ประโยชน์ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าโปรตีนช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวและเติบโตค่ะเพราะว่าโปรตีนที่มีคุณภาพเนี่ยประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมดโดยเฉพาะ กลุ่มของกรดอะมิโนสายโซกิ้งนะคะ
อืม
ที่มีซิลีนและมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อช่วยให้ฟื้นฟูก็คือหลังออกกำลังกายเนี่ยจะมีแรงต้านมีความทนทานนะคะแล้วก็โปรตีนที่คุณภาพสูงเนี่ยจะอยู่ในอาหารจำพวกสัตว์นะพี่แมว
ค่ะ
สัตว์เนื้อสัตว์ปีก เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันเนื้อวัว คือปกติพี่แมวกินเนื้อสัตว์ติดมันไหม
ไม่เลยค่ะ
พี่แมวมาถูกทางนะคะ พวกนมเราจะรู้ว่านมถั่วผลิตภัณฑ์จากไข่แล้วก็ไข่ทั้งฟองด้วยนะคะ คราวนี้นะคะ คือในพืชเนี่ยก็ยังมีโปรตีนอีกที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมแล้วก็เจริญเติบโต ส่งเสริมในการเจริญเติบโตและฟื้นฟูกล้ามเนื้อดิฉันบอกแต่ต้นเลยตระกูลถั่วค่ะคุณผู้ฟังถั่วเรื่องถั่วลันเต้า นะคะ พวกเมล็ดแฟลกต่างๆเนี่ยต้องกินโปรตีนเท่าไหร่แล้วก็บ่อยแค่ไหนระยะเวลาในการกินโปรตีนเนี่ยสำคัญมากสำหรับนักกีฬาเพราะว่าเขาจะฟิกเนาะเพราะว่าเขาจะสร้างกล้ามเนื้อเนื่องจากการออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อเกิดความเครียดเกร็งแล้วก็เสียหายค่ะเขาก็เลยกินโปรตีนให้กับร่างกายซ่อมแซมแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อใหม่นะคะโดยปกติ เรากินโปรตีนประมาณ 20-40 กรัมให้ได้ภายใน 30 นาทีหลังออกกำลังกายค่ะหรือถ้าหากไม่สะดวกอยู่ระหว่างเดินทางเนี่ยลองกินโปรตีนเช็คที่มีคุณภาพเนี่ยพี่แมวเดี๋ยวนี้เขามีเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ อาหารเสริมอะ
ค่ะ
ที่เป็นโปรตีนเราก็เช็คแบบกับน้ำผสมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ที่เคยเห็นอยู่นะคะแล้วเคยแอบทานอยู่บ้างนิดหน่อยก็คือคนที่บ้านเขาทานก็เลยแอบทานเขาคือมันจะเป็นคล้ายๆกับ
เวเหรอคะ
ไม่ถึงกับเวย์อะค่ะเป็นคล้ายๆพี่จะเรียกว่าอาหารนกคือมันจะเป็นพวกถั่วรวมมิตรชนิดต่างๆอยู่ในบรรจุภัณฑ์เดียวกันแล้วก็จะใส่เป็นน้ำร้อนก็ได้หรือจะใส่เป็นนมที่เราชอบก็ได้ ก็ทานไปมันก็จะออกเป็นคล้ายคอนนิ่มๆอร่อยๆเหมือนกับทานโจ๊กก็เหมือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อิ่มอย่างที่น้องทีบอกอะนะคะมันก็ให้พลังงานดีอยู่
คือวันนี้รู้แล้วนะว่าทุกคนบอกว่าต้องกินโปรตีนเยอะๆประโยชน์มันเยอะมากพี่แมว
ใช่แล้วค่ะ
ก็เลยมีมาฝากกันพี่แมวมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
ก็เอาใจจะบอกว่า เอามาฮีลใจตัวเองได้ไหมเนื่องจากว่าตอนนี้มีภาวะความเครียดต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะคะในปัจจุบันนี้ทีนี้ก็เลยจะมาชวนคุณผู้ฟังลองดูกันค่ะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีสัญญาณที่เตือนว่าอยู่ในภาวะความเครียดกันบ้างหรือเปล่านะคะก็ด้วยภาวะเร่งรีบในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่บางทีนี้เราจะเกิดความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็จะส่งผลที่ ไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยจะต้องมีผลร้ายเกิดขึ้นกับสุขภาพอย่างแน่นอนเลยค่ะแล้วก็บางคนเนี่ยเครียดที่ไม่ยอมรับกับตัวเองนะว่าตัวเองเครียดนะคะก็จะทำให้เราไม่รู้ตัวเองล่ะว่าเราเครียดทั้งๆที่เราเนี่ยอยู่ในภาวะของความเครียด
ค่ะ
ทีนี้ลองมาสังเกตดูค่ะว่า เราเนี่ยอยู่ในภาวะของความเครียดหรือเปล่านะคะลองสังเกตอาการของตัวเองดูค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดบอกอาการไปคุณผู้ฟังอาจจะแบบมันเกี่ยวกับความเครียดด้วยเหรอลองดูค่ะว่ามีอาการปวดศีรษะหรือเปล่ากล้ามเนื้อตึงไหมหรือว่าปวดบริเวณคอหรือหลังหรือเปล่าถ้าเกิดพูดข้อนี้บางคนอาจจะบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าฉันนั่งเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่าหรือว่า นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆหรือเปล่า เนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นข้อที่1นะคะข้อที่2ก็คือนอนหลับยากหรือว่าหลับไม่สนิทมีไหมนะคะมีความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเบื่ออาหารนะคะอ่อนแอเป็นหวัดง่ายขึ้นขาดความใจจดใจจ่อหรือว่าสมาธิเนี่ยเริ่มที่จะลดลงแล้วความจำแย่ค่ะรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายใจร้อนวิตกกังวล
ค่ะ
โกรธง่ายนะคะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นบางทีนี่มีอาการปวดท้องปากแห้งลองดูนะคะคุณผู้ฟังว่า
ค่ะ
มีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้นะคะคุณผู้ฟัง ให้สันนิษฐานไว้เลยค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสัญญาณที่เตือนจากร่างกายว่าเข้าข่ายในภาวะที่มีความเครียดสะสมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้นะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าความเครียดนี่แหละจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทรุดลงแล้วก็บางทีเนี่ยทำให้การใช้ชีวิตในประจำวันของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะคะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราพบว่าเรามีอาการ ต่างๆที่ดิฉันบอกมาไม่ว่าจะเป็นสมาธิลดลงเบื่ออาหารหรือว่ามีความเหนื่อยล้าหลับไม่สนิทนะคะคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะให้ทำตัวให้รู้สึกว่าผ่อนคลายมากที่สุดนะคะด้วยการฝึกหายใจเข้าออกให้ช้าๆนะคะแล้วก็ให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะหางานอดิเรกทำไม่ว่าจะเป็นกีฬาที่ชื่นชอบหรือว่าออกไปดูหนังฟังเพลงออกไปเที่ยวดูบ้างไปหาธรรมชาติดูบ้างนะคะหรืออาจจะไปนวดผ่อนคลายนะคะให้รู้สึกว่าสมองเนี่ยมีความผ่อนคลายมากขึ้นร่างกายให้มีความผ่อนคลายมากขึ้นและที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นบริหารจัดการกับตัวเองแล้วแหละแต่ไม่สามารถที่จะบรรเทาเบาบางอาการเหล่านี้ได้เนี่ยต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจิตซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันมี จะบอกว่า คือร่างกายของคนเราเนี่ยบางทีมีความโต้ตอบหรือว่าการตอบสนองที่ไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะความเครียดที่ไม่รู้ตัวบางคนมีอาการคล้ายกันนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในภาวะความเครียดบางคนอาจจะอยู่ในภาวะซึมเศร้าหรือความวิตกกังวลบางคนอาจจะอยู่ในภาวะความเครียดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะดูแลตัวเราเองได้หรือว่าดูแลจิตใจของเราเองได้ในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจิตนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็มีให้ปรึกษากันแทบทุกโรงพยาบาลที่สามารถที่จะเข้าไปปรึกษา
หรือไม่ก็สายด่วนสุขภาพเนาะ
ใช่แล้วค่ะก็คือโทรไปปรึกษาก่อนนะคะหรือไม่ก็ไปเล่าอาการให้ฟังว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
บางทีเนี่ยอาการวิตกกังวลของเราก็อาจจะหายได้นะหรือบางทีแบบหาทางออกไม่ได้อะ
ค่ะ อืม
บางคนแค่เสี้ยววินาทีมันอาจจะทำให้เรามีความคิด
ตัดสินใจ
มีความคิดอะไรที่
คิด ฆ่าตัวตายเนาะที่เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ๆนะคะเพราะฉะนั้น ดูแลจิตใจให้ดีๆค่ะเพราะความเครียดนี่มันอันตรายแล้วก็ยิ่งภาวะอากาศร้อนๆแบบนี้นะ
ค่ะ <chuckles> เครียดง่ายกว่าเดิม
ใช่แล้วค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life นะคะสำหรับวันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารี สุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ